เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของปู่07วันพุธที่28วันพุธที่28พฤษภาคม2568มาเบิ่งผลลาวพัฒนา เมื่อคืนนี่พี่น้อง ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนมันออก46เลขล่างออก21ได้พี่น้องเลยนี่ ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ วันจันทร์ที่26ของ ปู่07เขาตะเลขวิ่ง2งวดแล้วพี่น้องจับคู่บ่เขา ตะเลขวิ่งเขาตัวเน้นทั้ง2งวดพี่น้อง ถ้าเฮาวิ่งถ้าเฮาลูดเอาก็คือได้นะ ของปู่07ปูก็เน้นติด2อยู่อันบ่มีมันเลขมันออก21เนาะพี่น้องนี่ ส่วนบนมันแม่นออกกัน46ของปูเป็น36 ผิด
ต้มมาม่าเนี่ย มีอยู่
นี่พอมันหน่อย
รู้หลายนัก
บ่น้อยเอาไปใส่
นักนัก
เอาไปใส่ โอ้ย กินแต่อาหารญี่ปุ่นแต่เนาะ ต้มมาม่า พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน ปู่07วิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง 7 8วิ่งลูดบนล่าง7กับ8ปูเน้นที่7งวดบนนึงกับเขาตัวเน้นได้ไปน้องไง เน้น7 7 6 8 6 9 6 7 7มีเบิ่นพร้อมพี่น้องมีเบิ่นพร้อม7 7 8 7 9 7 7 8 8 8มีเบิ่นพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยมีเบิ่นพร้อม ระวัง98นี่แหละพี่น้องนี่เห็นบ่นี่98นี่เดินดีดีมาดีดีที่98นี่ โอ้ คะแนนติด 7 นี่มันก็แปรหมดพอเนาะพี่น้องเนาะ คะแนนติด 7 นี่ <coughs> เน้นติด 7 นี่แปรหมดตัวนี้ มีแต่เลขติด 7 หมดเลย ห้าคู่พุ่นน่ะพี่น้อง เน้นเลขติด 7 เน้นติด 7 นะ ห้าคู่ บนล่างไปกลับได้อพี่น้อง ระวังถ้า 8998 นี่ละมาดูขนาด ขยันมาดีอยู่ดิ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาปู่โคราช วันพุธที่ 28 พฤษภา 2568 บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ปู่เน้น 7 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ 76 86 96 แล้วก็ 77 87 97 78 แล้วก็ 88 8 98 มีเลขเบิ้ลอยู่สองคู่เนาะพี่น้อง 77 กับ 88 ปู่ให้เน้นติด 7 หมดเด้อพี่น้องเด้อ ห้าคู่ขีดเส้นใต้นี่ 76 77 87 97 แล้วก็ 78 นี่ เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นนี่ เก้าคู่ มีตัวเน้นอยู่ห้าคู่ นี่พี่น้อง ลายมือปู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มีโลโก้พร้อมปู่ 07 ตัวบ่ใหญ่ดอก ลายมือปู่ตัวน้อยซ้ำนี่ล่ะ อ่ะ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮามันๆ เฮงๆ ปังๆ กัน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนเด้อ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม